โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาโซโล่แรงค์นะครับในตำแหน่ง carry ในการเล่นของ Hayate นะครับ ก็ ผมเป็นคนชอบช่วยป่าฟาร์มก่อนนะ ก่อนจะเข้าเรียน carry นะ ก็ช่วยป่าฟาร์มสักหนึ่งชุด skill ก่อนฮะ ค่อยไปเคลียร์เลนตัวเอง เนี่ยช่วยฟาร์มไป เราเจอเป็นเซริก้านะ น่าจะสู้ได้นะผมว่า Hayate มัน โกงกว่าเซริก้าเยอะผมว่านะ ระวังโดนแก๊กดึงก็พอฮะ เนี่ยครับ ตอดได้ก็ตอดไปครับ มันอยู่ในป่านะ ดูจาก Hayate เซนครับ จะโดนดึงด้วย อ้าวเพื่อนเราโดน first blood ครับ โฟเรนติโนตาย เอาแต่ว่า ลมเราไปวิ่งไล่ฆ่ามาได้ฮะ ลมเราโคตรโหด อ้าวโอ้โหโดนโดนดึง โอ้โหเซริก้า flick ตามอีกครับ ใจเย็นๆเฮ้ย โอ้โหแกก็ flick ตามอีก เฮ้ยกูรอด รอดได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย ดูเลือดดิ รอดเฉย นะฮะกลับมา ฟาร์มกันต่อฮะ แท็กกลางด้วยนะครับถึงจะรวยง่าย อ้าวเจอลิงครับ ส่วนพลังแฝงผมก็ใช้เป็น Holy Summoner นะ มันก็จะมีแบบ ตัวอะไรไม่รู้อะมายิงช่วยตอนเราอยู่ในไฟนะ เป็น true damage หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันยิงแรงมากเลยอ้าวโดนดึง โอเลสอันติวืดฮะแบบนี้ก็สบายฮะไม่ตาย นะเสร็จ เอาป่าเราเข้าไปแล้ว ลังไปเพื่อน ยิงเออสวย ขอลำหน่อย อ้าวโดนดึง โอ้เกือบตายอีกแล้วนึกว่าจะตายซะแล้วฮะ โดนแก๊กดึงเข้าป้อม เกือบตาย กำลังไปเพื่อน มาแล้ว โอ้โหสับไม่โดน ฆ่าแทงก็ได้วะ เรียบร้อย กลับไปฟาร์มเลนเราต่อครับ เล่น carry ก็อย่าให้ฝั่งตรงข้ามรวยกว่าเรานะ carry ด้วยกันนะ พยายามหาเงินให้เยอะกว่าซิลิก้าครับ มันจะได้สู้เราไม่ได้นะ ยิ่งรวยก็ยิ่งดีนะครับ carry จังหวะนี้น่าจะได้ป้อมนะ ได้คนด้วยนะผมว่า มาแล้วฮะ ulti สวย ไม่เป็นไรฮะ ช้างเราออกได้สบายอยู่แล้ว ตัดป่าฝั่งเขานะ อย่าให้ลิงรวย ถ้าลิงรวยก็ทุบเราสองทีตายเลย กำลังไปเพื่อน มาโอเค กำลังไป ช้างอย่าตาย นี่ก็สวยฮะ มาฮะ เราเริ่มมาแล้ว เริ่มได้คิวเยอะแล้วฮะ สลับเลนเพื่อน เอ้า ช้างโดนดึง โอ้โห มันยังฟิกมาดูดกูอีกเนาะ ทำเป็นหลอกดึงช้างแต่มาดูดผม โคตรเหลี่ยม อืม เฉียวนิดเดียว อ้าว ช้างไล่ลิงกับนักมวยฮะ นึกว่าจะได้บวกกันซะแล้ว แม่เหมือนจะอยากจะบวกนะ ดึงอย่างเดียวเลยนะมึงนี่ เราเล่นดักลิงครับ จังหวะนี้ได้ไหม ฟอเรนติโน สวย อืม ได้สองป่ะนะ สวย ฟอเรนติโน จะโดนชัตดาวน์ป่ะ ไม่เป็นไร ได้ป้อมอยู่ ก็ถือว่าคุ้มนะ เราเดินไปดักได้สอง ได้เมดกับป่าก็ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มฮะ ป้อมกลางก็ไม่เสียด้วย มาดันกลางดีกว่า น่าจะไม่ได้นะ เซเลก้าใช้คลิปไว ในป่ามันจะมีลิงนะ ลิงอยู่ในนี้เพื่อน โดนดึงอีกละ โอ้ช้างอันติสวยครับ พอเราเข้าแล้ว กำลังไปเพื่อนฟาเรน ขออันติหน่อย โอ้โห ไม่น่าเอา Purify มาเลย น่าเอา flicker มานะ ได้หมดนะเมื่อกี้ flicker ไปอะ เอามังกรฮะ นี่มังกร เออเล่าโดนไอริ solo queue ว่ะ ชิบหายละ
Haste makes waste.
รอดันกลางครับ wave creep กำลังมา ช้างก็เดินนำหน้าเราฮะ เปิดป่าให้เราแล้ว มาเพื่อนมาป้อมกลางดีกว่ามา ป้อมจะแตกอยู่แล้ว มาป้อมกลางมา หาแก๊กดึงไปแล้วครับ ได้กลางแน่นอน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ในป่าฮะ ไอริมาฮะ ไอริจะมาล้วง เอ้ยมันจะล้วงเราจริงๆด้วยครับ เรียบร้อย ไอริ
An enemy has been defeated.
สวยฮะ ไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย อืมโดนนักมวยต่อยด้วย ไม่มีอะไรก็ฟาร์มไปก่อนครับ อืม ไม่คิดจะให้ด้วย แต่กูได้ว่ะ โทษที
An enemy has been defeated.
มาเอาคองมา เออล่อ ไปไหนนะ มาเอาคอง มาช่วยด้วย
Prudence does not mean cowardice.
อาจจะดันป้อมเหรอ โอเค ดันป้อมก็ได้ น่าจะได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้มาเพื่อน อ้าว เออล่อ
An ally has been defeated.
โดนลิงทุบตายไปแล้วฮะ ให้มาเอาคองก็ไม่เชื่อ ยิงเนิร์ดนะบอกเลย เราได้เฮียวกะเอ็ดแล้วครับ ขวานสโล บอกเลยว่า โคตรหนืด อ้าว มาไม่ทัน
Loyalty.
เพื่อนไฟจบละ
Must pay dearly.
เอาเมดโดนดึง เอามันพลิกจุดผม เอาดึงช้างไปแล้ว ตอนนี้ยังไง เขาเล่นเพื่อน เออเข้าไปลำแล้วครับ เอาแต่ลิงมา โอ้โหแบบนี้เรียบร้อยเลย โดนลิงชัตดาวน์ไปฮะ ลิงมันเริ่มรวยละ
Has been destroyed.
มาเอาคิวขึ้นหน่อยลิง ไล่มันฮะ โอ้โหมัวแต่ดูลิงไม่เห็นเอลิเลย โอ้พลาดแล้ว ชิบหายแล้วครับ ตายไปสองตัวละ มัวแต่ดูลิงไม่เห็นเอลิ พลาดมากจังหวะนี้ มัวแต่มองลิงไม่ดูเอลิ เอลิก็ล้วงเราตายแทนฮะ แหมอุตส่าห์ว่าจะ ไม่โดนเอลิล้วงง่ายๆแล้วนะเนี่ย ทุกคนครับ อาจจะเห็นสกอร์ผมเปลี่ยนเปลี่ยนไปมากใช่ปะ จากตอนแรกฆ่าแค่สี่ห้าตัวตอนนี้เป็นสิบเอ็ดตัว คือผมตอนผมตายเมื่อกี้ตอนโดนเอลี่ล้วงตายอ่ะ ผมกดหยุดอัดจอเพื่อรอเกิดใหม่ แต่ก็อย่างที่เห็นครับ ลืมกดอัดต่อ ตัดมาก็สกอร์ก็อย่างที่เห็นครับ แม่งลืมได้ไงวะ อุตส่าห์ชบชูตั้งหลายช็อต ก็เรียกได้ว่าแบกทีมเลยนะจังหวะนี้
Haste makes waste.
มาช่วยเพื่อนละ จังหวะนี้ฮะเอลิเรียบร้อย สวยครับ
Ultimate is not ready.
เอาละน่าจะขึ้นบ้านไปจบนะ จังหวะนี้ ไฟห้าต่อสี่ยังไงก็ชนะครับ เพราะว่ามี buff ทองด้วย buff แดงก็ไม่ให้กันเนาะ buff แดงมันก็มีแล้วจะเอาไปทำไมเนี่ย น้ำใจไม่มีเลยนะเออล่อ มึงก็ใจดำโพดเพื่อนเอ้ย อ่ะฮะ ผมจะรอซื้อเกาะเกิดนะ เกาะเกิดรีคูลดาวอยู่ แต่ว่าเพื่อนใส่กันยับแล้วฮะ ผมต้องเข้าแล้ว แต่วันนี้อันตีบอกพูริไฟ เรียบร้อยสวยงามหมดดงเลยครับ ไปจบบ้านกันเพื่อน ลิงมาแน่ โอ้โหกูว่าละ ทุบสองทีตายอ่ะ เฮ้ยแต่สวยครับ เพื่อนตีบ้านแตกแล้ว ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การโซโล่แรงค์นะครับ Hayate rank con rank con ระดับ สิบ ดาวนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีข้อติเตียนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ